สเตอร์15 24ลูก56น้ำมัน E20 ทำไมท้ายไม่เดินครับ ไอเรื่องปัญหาพวกนี้ นะครับผมบอกเลยว่า มันคล้ายๆกับปัญหาเรื่องสเตอร์ต้องใส่เบอร์อะไร นะครับมันเป็นเราเรียกว่ามันจะคล้ายๆกับปัญหาโลกแตกก็ได้ <laughs> นะครับแต่ทีเนี้ย มันมีวิธีการแก้ นะครับนั่นก็คือ เวลาเราทำเครื่องยนต์ เราควรที่จะต้องยืนสเตอร์เบอร์ใหญ่ไว้ก่อน ถ้าติดตาม อาจจะยังไม่เคยติดตามผมในทางด้านเพจ Facebook อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นคนที่ถ้าลูกค้าหรือลูกเพจที่เคยติดตามผมทางเพจ Facebook อยู่แล้วเนี่ย นะครับผมบอกได้เลยว่า ผมทำ รถลูกใหญ่ๆเนี่ยผมจะวางสเตอร์เบอร์ใหญ่ไว้ก่อนเพื่อเช็คกำลังเครื่องยนต์เพื่อเช็คความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ จะไม่มีอ่ะที่แบบว่าเอ้ยทำลูก73ชัก7 70ชัก5ชัก3จะมาวางสเตอร์เบอร์14 24 15 24อะไรพวกนี้ผมจะไม่มี นะครับผมจะไม่เป็นสไตล์การวางงานแบบนั้นแล้วผมก็เชื่อว่าช่างทุกคน นะครับจะไม่วางสเตอร์ เล็ก สำหรับคนที่เขามีแนวทางการไล่ ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีแนวทางเดียวกันนั่นก็คือการวางสเตอร์เบอร์ใหญ่เพื่อเช็ครอบเช็คกำลังเครื่องยนต์เช็คความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ อย่างเราบอกว่าเราใส่สเตอร์15 24ลูก56น้ำมัน E20 แน่นอน เราจะเอาสเปคเครื่องยนต์เราไปเปรียบเทียบกับว่าเอ้ยรถลูก53ทุกวันนี้ใช้สเตอร์เบอร์14 23 14 24 15 24ก็ยังวิ่งได้เลยทำไมรถเราทำลูก56แล้วทำไมถึงจะวิ่งไม่ได้แบบเขา มันเป็นความคิดที่ผิด นะครับ มันมีรายละเอียดหลายๆอย่างในเรื่องของสภาพรถทรงรถ นะครับกำลังเครื่องยนต์และรอบเครื่องยนต์และแนวทางหลักการการใช้งาน ถ้าเราจะคิดว่าเราทำรถลูกใหญ่แล้วเราไปวางสเตอร์เบอร์เล็ก คิดว่ารถจะมีเอ้ยรถลูกใหญ่จะต้องมีกำลังมากกว่ารถลูกเล็ก ผมบอกเลยมันเป็นความคิดที่ผิดผมทำลูก70ผมทำลูก71 LED พวกเนี้ยผมวางสเตอร์เลยยืนเลยผมวางสเตอร์ผมใส่ arm ยืด2นิ้ว วางสเตอร์ 14 28 ถามว่ารายละเอียดในเรื่องของการจัดทรงรถอีกต่างหาก อย่างผมบอกว่าผมทำลูก 71 วางอาร์ม 2 นิ้ว
การไล่สเตอร์ตามกำลังของเครื่องยนต์ <coughs> ต้องไล่ยังไงครับ โอเค มัน พอดีอ่ะ จริงๆแล้วผมจะนับคลิปนี้เป็น EP 2สำหรับ ไอ้คำถามของ ในคลิปที่เราคอมเมนต์นะ จริงๆอะตอนแรกผมจะทำ EP 2ให้เขาแล้วทีนี้ ลูกค้า เข้ามาหน้าร้านก่อน แล้วก็ผมก็เลยไปคุยกับลูกค้า แล้วก็ หมด feel ในการพูดที่จะต่อ EP 2ก็มาเจอเรา คอมเมนต์พอดีก็โอเค ถือว่าเป็นแนวทางเดียวกัน คืออย่างที่ใน EP แรกเนี่ยที่ผมพูดไปว่าการทำรถอ่ะเราควรที่จะยืนสเตอร์เบอร์ใหญ่ไว้ก่อน เพื่อเป็นการเช็คเครื่องยนต์ เนี่ย มันคืออะไร มันก็คือในเรื่องของที่ว่าการเช็คกำลังเครื่องยนต์อาทิเช่นสปริงวาล์วเรือนน้ำมัน ท่อ กำลังเครื่องยนต์ แคมชาร์ฟ รายละเอียดพวกนี้ สมมติถ้าเกิดว่าเราไล่สเตอร์เล็ก เราเดินสเตอร์เล็กไว้เนี่ยเราจะไม่รู้เรื่องว่ารถเรา มันขาดอะไร มันไม่เดินเพราะอะไรมันห้อยเพราะอะไร มันไม่ข้ามรอบเพราะอะไรนี่ครับ ถ้าเราเดินสเตอร์เล็กอ่ะ เราจะจับจุดไม่ถูกว่ารถอ่ะมันไม่พออะไร อย่างสมมุติว่า สปริงวาล์ว เราใส่นิ่มไป ค่าเคไม่พอ ถ้าเราเดินสเตอร์เล็กปุ๊บเรียบร้อยรถมันข้ามรอบไม่ได้มันกลายเป็นอาการวาล์วลอย แล้วมันจะไม่ร้องออกปากนะ เพราะรอบมันไม่ถึง มันไม่ร้องนะครับ หรือถ้าแข็งไป ถ้าลงสเตอร์เล็กแม่งหนักเลยทีเนี้ย ถ้าเดินสเตอร์เล็กไว้รอเนี่ยเรียบร้อย รถก็ไม่ข้ามรอบเหมือนกัน เครื่องยนต์แน่นไป ถ้าเดินสเตอร์เล็กไป ถ้าเดินสเตอร์เล็กไว้ ก็ไล่รถไม่เจอ เพราะไม่รู้ ถ้ามันโล่งไป ก็เดินสเตอร์ถ้าเดินสเตอร์เล็กไป ถ้ารถมันโล่งมันก็ไม่มีกำลังพอที่จะข้ามรอบ เราก็จะไม่รู้ <laughs> ว่ารถมันขาดอะไร ไหนจะเรือนไหนจะท่อรายละเอียดพวกนี้ถ้าไปเดินสเตอร์เล็กไว้ปุ๊บเรียบร้อย มันจะหาไม่เจอว่ารถขาดอะไรแต่ถ้าเราเดินสเตอร์ใหญ่ไว้ปุ๊บ ถ้าเรายืนสเตอร์เบอร์ใหญ่ๆไว้ก่อนเนี่ย อาทิเช่นสมมุติว่าเวฟ110 i ลูก53เรายืนสเตอร์ไว้14 28วิธีการไล่มันจะง่ายมากตรงที่ว่าหนึ่งเลย เราจะรู้ ว่ารถ มันตัดอยู่ที่เท่าไหร่กี่ร้อยเมตรนับเป็นระยะทางเอาเวลาหมดอีกแล้ว